แล้ว
มาค่ะลงมามาตรงไหนระเบียง
ยังไม่ได้กินเนาะ
สวยเลย อันนี้ร้านกาแฟเหรอ
ใช่ร้านอาหาร แต่เด็กน้อยยังไม่ได้กิน
ข้าวกัน เข้าสู่ร้านระเบียงนา
บ๊ายบายก่อนแล้ว
แอดมินบอกมือลูกแอดมินบอกมืออย่างนี้
บ๊ายบาย
นับตังค์ไม่ต้องไปเนาะอยู่กับลุงมือเนาะ
แฟนจ้ะเขาคิดถึงแฟน เหมือคิดถึงแฟนไง
นางเอกไง
นางเอกมิวสิกโอ้แสดงคือเนาะ
น้ำตา
นางเอก MV
ไปไหม
ไปไหม
นั่งกับน้องไหม
ไปนั่งกับน้องไปลูก
นางเอกมิวสิกใช่ไหม
นางเอกมิวสิกป้าดูนางเอกมิวสิกหน้านิ่งเลย
สาวน้อย
แสดง MV ได้เหมือนเนาะ
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งแอดเตอร์แอดเตอร์จะรักปรากฏอู้มีตัวไงนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาทำภารกิจอะไร
โจร500อู้สามตัว
ตัวใหญ่มาก
ของแท้เลยครับ
ไปไหมเอาขึ้นรถไหม
ขออนุญาตนะครับ
หนุ่มนี้ตื่นเต้น ไม่มีอะไรมีอะไรอุ้ย
ปรากฏตัวใหญ่มากเลย
ปรากฏ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
ตัวใหญ่จริงๆเลย
ตัวใหญ่ยิ่ง
ตัวใหญ่จริง
เออ
ตัวใหญ่จริง
ไหนตื่นเต้นกันตื่นเต้นกัน
โอ้โหปรากฏว่า เจ้าของเขารู้ไหมคะว่าเราเห็นแล้ว
ผมมาครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งก่อนเยอะกว่านี้ครับ
เออเจ้าของเขารู้ใช่ไหมว่าเราเห็นแล้วปลา
ตัวใหญ่มาก
เขาต้องไปซื้อคันจริงดิว
อันนี้ป่ะ
สะดุ้งเลยเจ้าของเห็นสะดุ้งเลย
เมื่อกี้เกือบตำ
หุ่นหุ่นเจ้าของมันมาแล้วอยากเขารัก
ใครชวนคุยใครผิด
เขาบอกว่าตรงนี้ปรากฏเยอะ ได้จอดจริงๆด้วย
มัวแต่ชวนคุยกันนะ
ใช่
จอดด่วน
อุ้ยภาพนี้สวยมากตุ๊กกี้หันมาหนึ่งสองสามโอ้โหเฮ้ยสวยอ่ะเออ
เป็นอะไรครับมันว่าวันนี้
ไปนั่งใกล้ๆพี่ฟาง
ว่าเป็นไรครับ มันแต่ตัวใหญ่เนาะครับปรากฏ
เพื่อนี่เพื่อนเนี่ยก็ได้ว่าให้แม่ได้นะให้ไม่เท่าอีกบ่ให้ไม่เท่าอีกบ่อันนี้นะ
ต้มยำบ่
สั่ง
ของ
ครับผม ก็เลย
ว่าจะคนรถเลย
จะประดง
ว่าจะปิดอะไรจะปิดเพลงตอนแรกอะถึงบ้าน
มาจาก
จะปิดเพลงเรานอน
จำปาดง
ตอนอยู่บ้านตื่นแล้ว พอขึ้นรถมาก็ง่วงต่อเพราะว่าสามารถชอบมองในรถ รถมันขยับไปตลอดเวลามันก็ง่วงตลอดเวลาเลย ก็มองถนนไปตัวเองไม่หลับ ก็มีเพลงไง
น่าจะซีนะ
ง่วงเลย
มินมานี่แล้ว
แล้วยังต้มน้ำปั๊มปั๊มเลยบังเลยเฮ้ย พี่ขี้ดื้อ ผมก็ได้มา
ส่วนมันก็ไม่ได้ดึงนะ
ให้ไปตรงไหนอ่ะ จะให้ไปตรงไหน
แม่ ตัวนี้กัดตะคุบเลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็รอกับข้าวก่อน
แม่ดูน้ำคือว่ากัดแมงมุม
ใช่กับข้าว
จะนั่งยัง โยกโยก
จะตั้งทันอะไรครับ
อยากกินถ้าอยากกินส้มตำหาร้านส้มตำ
แม่ดูสิ พ่อหลอกให้ดูน้ำจุดแมงมุมขึ้นตาเลย กัดดังก๊อปเลยเมื่อกี้นึกว่าอะไร ตกใจเลยกัดแมงมุมดังก๊อป
นอนเขานั่นน่ะ เอาทุกอย่างเลย
น้ำมนต์ น้ำมนต์ครับเลยใช่ไหม
น้องน้ำมนต์ครับ ดีใจด้วยนะครับ จะได้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้โหเรียนเก่งมากเลยน้องน้ำมนต์ยอด
ตั้งใจเลยครับกินทำไม
น้องฟางครับ น้องฟางสอบได้ที่ไหน
สอบได้ที่10
ที่หนึ่งกับที่โล
สอบที่10ในห้องมีอยู่9 คน
ท่านนี้กันอะไรจะ
นี่
ซ่อนไหมไม่เขานะ
ตกใจเลยกัดแมงมุมได้ดีนะแมงมุมตัวเล็กนิดเดียว นึกว่ากัดน้ำแข็ง
คนจะเพิ่งจะมาอาศัยอยู่ลูก
นึกว่ากัดน้ำแข็งนะเมื่อกี้ มาแปลกๆแล้วลิ้นสัมผัสดูเหมือนมีอะไรเหมือนตาก็เลยเอา
หนูไม่ดื้อนะ เดี๋ยวให้พี่มืดส่งกลับจะประดงเลย โอเคไหม โอเคไหม
ไปกับลุงมือดีกว่าไปไหม
ถ้าได้หน่อยเป็นสวนน้ำไปเป็นสวนน้ำร้อน
มานั่งด้วยกันนะ สนุกนะ โอ้ย
เบ็ดชีตัวนี้เนี่ย เบ็ดชีนี่ว่าเดี๋ยวนะ ตกปลา
ผมเยอะๆเนาะตัง
คุณนะ
อะไรเอ็ดมีน้อยตกปลา โอ้ ไปดูเอ็ดมีน้อยตกปลาก่อน
ระวังระวังร้านปีนเลยเฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊บเรียบร้อยได้น่ะ มันแห้งมาปีนอยู่
ช่วงเช้าเลยอะส่งมาไป
ก็ไปกับลงน้ำปั๊บแป๊บมาเลย
ไม่ต้องไป
ไม่ได้ยาก
ลงไปลิ้นกู
อ้อนลุงใหญ่เลยอ้อนลุงใหญ่เลย
ไปยังลงไปลิ้นกูนะ ลงไปดิ้นลงไปดิ้น
มินมิน มิน ลุงพลจะทำอะไร
ใจเยอะมันแบบ มันหมูอะ
รู้รู้ ชูชู รู้อีก
แอดมินรุ่นใหญ่เลยลุงพลสู้
ติดแล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ย
ติดหญ้า
ติดหญ้า เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันเด็กนะผมวันเด็ก แห่งจำปาดง
เออจู้ๆนะ
พาเด็กๆไปเล่นน้ำไม่รู้จะเด็กหรือผู้ใหญ่
ลุงพลจู้ๆนะ
มีชุดว่ายน้ำยัง
ฮะ
มีชุดว่ายน้ำยัง
เห็นป้าแตนว่ามีให้เช่า
ไม่เช่าโอ้ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นสรีระของยายชมพู่แล้วนะ
ติดแล้ว
ขาดแล้วขาดแล้ว
ติดแล้ว
โอ้
ขาดแล้ว
เออ
ไปแล้ว
ไปลงไปเอาเลย
ติดแบบไปแล้ว มันกินได้เหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินด้วย
กินแต่เบ็ดขาด
ดึงนี่
ไปแล้ว โอ้โหไปแล้วจริง
เอาแล้วทำยังไงอ่ะ
กินแต่เบ็ดขาด
โอ้ปลากินปลากินด้วย
อ๋อตัวใหญ่ดี
นี่
ดึงลงเลยเมื่อกี้
เอาไปไหนละ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
กินแต่เบ็ดขาด
โอ้
ๆฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใครจะไปเล่นน้ำมินไปเล่นน้ำมินค่ะ
ค่ะ
โอ้เอามินลงไปเป็นเหยื่อปลาเลยนี่
เอาไหม
เอามินโยนลงไปให้ปลากินดีกว่า ไปไหม
ไปแล้ว
ไป ตรงนั้นไม่ไปตรงนั้นไม่ไปตรงนั้นมีจระเข้ ตรงนั้นมีจระเข้ไปไหม
น่าจะสายรุดไปแล้วล่ะ
ไปแล้ว ก็ตีไปแล้ว